ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับวงจรแตรนะครับชนิดที่สองก็คือชนิดสายไฟสองเส้นเข้าไปที่แตรนะครับเพื่อนๆโดยในคลิปที่แล้วนะครับได้พูดไปนะครับว่า วงจรแตรนะครับ มันมีอยู่สองแบบนะครับมันจะมีแบบ สายไฟเส้นเดียวกับสายไฟสองเส้นในคลิปนี้เรามาพูดถึง วงจรแตรนะครับที่มี สายไฟสองเส้นนะครับวงจรแตรจะเป็นลักษณะอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดมาคุยกันในเรื่องนี้ครับ โดยปกติแล้วนะครับแตรที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะมีแตรสายไฟเส้นเดียวกับแตรสายไฟสองเส้น ซึ่งในหลักการทำงานนะครับมันก็นะครับอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยในส่วนอุปกรณ์ที่ เกี่ยวข้องนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเพื่อนๆนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับไฟจากแหล่งจ่ายไฟนะครับเพื่อนๆไฟจากแหล่งจ่ายไฟนั่นก็คือแบตเตอรี่นะครับ ไฟจากแบตเตอรี่วิ่งผ่านชุดวงจรฟิวส์นะครับก็ต้อง ใช้ฟิวส์เป็นตัวกรองนะครับเพื่อป้องกันเวลาไฟช็อตนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นตัวตัดตัดกระแสไฟนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ไฟนะครับ อาจจะวิ่งผ่านฟิวส์ไปยังชุด สวิตช์กุญแจนะครับเพื่อนๆเมื่อไฟมารออยู่ที่สวิตช์กุญแจนะครับก็เพียงแค่ เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจก็จะเป็นสะพานไฟหรือว่าเป็นประตูจะเปิดให้นะครับไฟวิ่งไปยังอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อนๆนะครับโดยในเคสนี้นะครับเพื่อนๆก็คือ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไฟจากแบตเตอรี่ก็จะวิ่งตรงไปที่ตัวแตรเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นสายไฟที่เพื่อนๆเห็นนะครับอยู่ที่แตรนะครับนี่ก็คือสายไฟเส้นแรกที่เข้าไปในวงจรแตรนะครับเพื่อนก็คือไฟจากแบตเตอรี่วิ่งผ่านฟิวส์นะครับไปสวิตช์กุญแจเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟก็จะไปรออยู่ที่แตรนะครับเพื่อนๆนะครับมีสายไฟบวกไปรออยู่ที่แตรอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับก็จะมีสายไฟเส้นที่สองนะครับสายไฟเส้นที่สองนะครับ วิ่งออกจากแตรนะครับวิ่งออกจากแตรนะครับ สายไฟเส้นแรกก็คือสายไฟบวกวิ่งเข้าไปที่แตรนะครับสายไฟเส้นที่สองออกจากแตรมาที่ปุ่มกด ปุ่มกดแตรนะครับเพื่อนๆนะครับสายไฟเส้นที่สองออกจากแตรมาที่สวิตช์แฮนด์นะครับแล้วก็มาที่ปุ่มกดแตร นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเรากดแตรลงไปนะครับ ถ้าเรากดแตรลงไปนะครับ กดปุ่มแตรที่สวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนั่นแหละนะครับ ถ้าเรากดแตรลงไปปั๊บนะครับ ก็จะเป็นการต่อวงจรกราวของแตรนะครับ อ่าการกดแตรนะครับก็คือการต่ออ่าต่อวงจรกราวนะครับ เวลาเรากดแตรปั๊บนะครับ แตรก็จะต่อกระแสไฟให้วิ่งไปลงกาวที่ตัวถังหรือว่าขั้วแบตเตอรี่นะครับ เป็นอันครบวงจรเมื่อไหร่ที่ไฟครบวงจร แตรก็จะเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็เปล่งเสียงออกมานะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆหลังจากที่เราดูอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับวงจรแตรชนิดสองสายแล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปอ่านวงจรอ่ะ เอาแบบชัดๆกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าอ่าไฟมันจากเริ่มจากตรงไหนไปถึงจุดไหนบ้างนะครับเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะครับ ก็หนีไม่พ้นนะครับแหล่งจ่ายไฟนะครับก็คือแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์นะครับ ออกไปยังสวิตช์กุญแจนะครับขั้วบวกนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำการเปิดชุดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟก็จะวิ่งมา มาที่แตรนะครับ เพราะว่าแตร เป็นแตรสองสายนะครับ แตรชนิดสองสายนะครับ จะมีสายไฟบวกเข้ามาหนึ่งเส้นนะครับ ที่มาจากสวิตช์กุญแจก่อนในเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ไฟขั้วบวกนะครับ วิ่งเข้ามาที่แตร ก็จะมีสายไฟอีกหนึ่งเส้นออกจากแตรไปที่ปุ่มกดแตรนะครับ ที่สวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะครับเพื่อนๆซึ่งนั่นก็เป็นสายไฟเข้ามาที่แตรหนึ่งเส้นก็คือสายไฟขั้วบวก แล้วก็สายไฟออกจากแตรอีกหนึ่งเส้นเพื่อที่จะไปลงกาวนะครับเพื่อนๆที่ปุ่มกดแตรนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับเมื่อมีกระแสไฟเข้าไปที่แตรแล้วก็ออกมารอลงกาวหนึ่งเส้นนะครับ ที่ปุ่มปุ่มกดแตรสวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะครับเมื่อไรก็ตามที่เราทำการกดปุ่มแตรลงไปนะครับ ปุ่มแตรก็จะทำการต่อวงจรกาวนะครับ วงจรกาวนี้อาจจะเชื่อมกับตัวถังหรือว่าแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ เพื่อนๆก็เป็นอันครบวงจรแตรเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็เปล่งเสียงออกมานั่นเองนะครับเพื่อนๆทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบกันนะครับเพื่อนๆระหว่างวงจรแตรสายเส้นเดียวกับวงจรแตรสายสองเส้นนะครับเพื่อนๆมันต่างกันอยู่ตรงไหน นะครับเพื่อนๆวงจรไฟไอวงจรแตรสายเส้นเดียวกับวงจรแตร สองเส้นนะครับเพื่อนๆวงจรแตรสายไฟเส้นเดียวนะครับ จะใช้ไฟจากสวิตช์กุญแจนะครับ เข้ามารอที่ปุ่มกดแตรนะครับ เมื่อไหร่ที่เรากดปุ่มลงไปนะครับ ก็จะเป็นการต่อกระแสไฟบวกวิ่งไปที่ตัวแตรนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับ อาจจะมีเพียงสายไฟขั้วบวกเส้นเดียววิ่งเข้าไปที่แตรนะครับเพื่อนๆภายในตัวของ แตรเองนะครับ ภายในตัวของแตรเองนะครับ ตัวโครงสร้างของเขาเป็นกาวในตัวนะครับเพื่อนๆดังนั้นจะไม่มีสายไฟเส้นที่สองเพราะว่าเขาลงกาวในตัวของเขาเองนะครับเพื่อนๆ ซึ่งแตกต่างกันกับแตรสองสายนะครับเพื่อนแตรสองสายนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟก็จะมารออยู่ที่แตรอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไฟขั้วบวกก็จะมารออยู่ที่แตรนะครับ ทีนี้พอไฟเข้าไปที่แตรนะครับ แล้วก็จะออกมาสายไฟเส้นที่สองนะครับเพื่อนๆนะครับ สายไฟเส้นที่สองนะครับเพื่อนๆก็คือ สายไฟที่จะวิ่งออกไปนะครับ ปุ่มกดแตรเพื่อที่จะรอการกดกดปุ่มแตรนะครับ พอเรากดปุ่มแตรปั๊บมันก็จะเป็นการต่อวงจรกราวนะครับเพื่อนๆอันนั้นก็เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ที่เรากดปุ่มแตรนะครับ วงจรกราวครบอ่าครบวงจรนะครับ แตรก็จะสั่นสะเทือนแล้วก็เปล่งเสียงออกมานั่นเองนะครับเพื่อนๆ
ครับจากที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ อ่าแตรของ Sonic ไม่ดังนะครับ Honda Sonic ไม่ดังนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆได้ทำการเปลี่ยนชุดสายไฟทั้งชุดมาแล้ว แล้วก็ทำการเช็คแตรโดยการต่อตรงนะครับเพื่อนๆนะครับ แตรก็ ปกตินะครับ แต่ทำไมแตรผมไม่ดังนะครับ ทีนี้ก็เข้ามาสู่อ่าเรื่องของปุ่มแตรนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ปุ่มแตรไม่ว่าจะของรถรุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของรถรุ่นไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ จะมีสายไฟอยู่สองเส้นถ้าเราถอดแยกชิ้นนะครับ ชุดสวิตช์กุญแจออกมานะครับ เพื่อนๆถ้าเป็น Honda Sonic นะครับเขาจะเป็นสองชิ้นประกบเข้าตัวแฮนด์นะครับ ถ้าเป็น Sonic เขาจะเป็นสองชิ้นประกบเข้าตัวแฮนด์นะครับเพื่อนๆนะครับอ่ามันก็จะเป็นเหมือนลักษณะของ ลักษณะเดียวกันกับของตระกูลโนวาเทน่านะครับเพื่อนๆก็คือมีน็อตสองตัวด้านล่างนะครับ มีน็อตสองตัวด้านล่างนะครับคลายน็อตออกมาแล้วก็นะครับเอาออกมาพอออกมาก็จะมีน็อตยึดอยู่ข้างในประมาณ สองถึงสาม ชิ้นนะครับ ให้เวลาเราถอดออกมาปั๊บเราก็ถอดเอาชุด อ่า ชุดไฟเลี้ยวออกก่อนนะครับ มันจะมีฝาครอบชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ถอดชุดไฟเลี้ยวออกนะครับ แล้วค่อยเอาปุ่มแตรออกมาในช่วงที่ อ่าเราทำการถอดแยกชิ้นนะครับ ชุดสวิตช์แฮนด์นะครับ ชุดสวิตช์แฮนด์ให้เพื่อนๆถ่ายคลิปไว้ด้วยเพื่อป้องกันนะครับ เวลา ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวจะประกอบไม่ได้นะครับเพื่อนๆน็อตอยู่ตรงไหนบ้างนะครับน็อตมันเป็นน็อตตัวเล็กนะครับ เวลาใช้ไขควงเราก็ต้องใช้ไขควงปลายแหลมตัวเล็กนะครับเพื่อนๆในการคลายน็อตที่อยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับเมื่อพูดถึงวิธีการตรวจเช็คแตรนะครับเพื่อนๆอ่าแน่นอนครับสายไฟนะครับ อย่างเช่นอ่าตัวนี้จะเป็นของเวฟหนึ่งสองห้านะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับ จะมีสายไฟเข้าไปหนึ่งเส้นนะครับ จะมีสายไฟเข้าไปหนึ่งเส้นนะครับ ดังนั้นให้เพื่อนๆเอามิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์ตั้งค่าไปที่โอห์มหรือว่าตั้งค่าความต่อเนื่องวัดด้วยเสียงก็ได้นะครับเพื่อนๆเอาขั้วบวกต่อเข้าไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เอาขั้วลบต่อเข้าไปกดแตรนะครับ ถ้าเรากดแตรปั๊บนะครับ เข็มมิเตอร์เราขยับหรือว่าตัวเลขเราเคลื่อนไหวก็แสดงว่าแตรปุ่มแตรปกตินะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรากดเข้าไปแล้วนะครับ เรากดแตรแล้วมิเตอร์ไม่ขยับเขยื้อนใด ๆ เลย ก็ให้ทำเพื่อนๆถอดออกมานะครับ อ่าถ้าเป็นของตระกูลเวฟหรือว่ารุ่นใหม่เปลี่ยนเลยนะครับ มีขาย นะมีขายไม่กี่ตังค์นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นของตระกูลโนวาหรือว่าตระกูลโซนิกนะครับ หรือว่าตระกูลยามาฮ่ารุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นเก่าๆนะครับ เพื่อนๆก็ พอเวลาเราถอดออกมานะครับถอดเอาชุดแตรออกมา ชุดแตรก็จะมีสปริงคั่นกลางนะครับ อ่าเป็นสปริงดีดกลับนะครับ แล้วก็จะมีหัวทองขาวนะครับ เวลาเรากดทองขาวมันก็จะแตะกันแบบนี้นะครับ ใช้สปริงดัน ดันให้แยกออกจากกันเวลาเราปล่อยนะครับ เพื่อนๆให้ ขัดทำความสะอาดหน้าทองขาวนะครับ ขัดทำความสะอาดหน้าทองขาวแล้วก็ ขัดแป้นสปริงบนล่างด้วยนะครับ เพื่อนๆอันนั้นก็เป็นวิธีการทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆ เป็นวิธีทำความการทำความสะอาดในชุดสวิตช์แฮนด์นะครับ และที่สำคัญห้ามเอาสเปรย์อเนกประสงค์ฉีดเข้าไปใน ชุดสวิตช์แฮนด์โดยเด็ดขาดฉีดเมื่อไหร่พังเมื่อนั้นนะครับเพื่อนๆ กรณีที่ ชุดสวิตช์แฮนด์เราฝืดนะครับ กรณีที่ชุดสวิตช์แฮนด์เราฝืดไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวแตรนะครับ ไฟสูงไฟต่ำหรือ สวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ ถ้ามันฝืด นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ใช้เป็น สเปรย์จาระบีนะครับ รู้จักสเปรย์จาระบีไหมนะครับ ลอง search ดูนะครับ สเปรย์จาระบีนะครับ ใช้เป็นสเปรย์จาระบี หรือว่าน้ำมันเครื่องหยอดเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่าไปใช้สเปรย์อเนกประสงค์นะครับ เพราะว่าสเปรย์อเนกประสงค์เขาจะไปไล่คราบไขมันออก ทีนี้มาพอมันแห้ง พอมันแห้งปั๊บเราไปกดไปเลื่อนนะครับ มันจะพังนะครับเพื่อนๆ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เอาคลิปนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆไปทำการแก้ไปไขปัญหาตามที่ได้บอกไปนะครับเพื่อนๆ เอาก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ